แม่ผู้ใหญ่เรามีลำเหรอวันนี้
ค่ะ
อืมแม่คำใสด้วยเหรอ
แม่คำใสด้วย
อืม อืมดีใจด้วยได้ลำ ทานข้าวยัง
แม่น่ะยังค่ะ
ได้ได้อะไรทานจะได้ไปทานด้วย
วันนี้เหรอ ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะทานอะไร
เพราะว่า เพิ่งหุงข้าวที่แม่ผู้ใหญ่ขี่รถผ่านกำลังหุงข้าว
<laughs> อ๋อแล้วเสือพาไปแบนไซล่ะ
ไปซักผ้า
ไปซักผ้าบ่โอ้
หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จหนูเพิ่งเดินมาจากรถเอาข้าวมาเสียบ หนูนอนอยู่นู่นอยู่หน้ากระท่อม
อืม นู่นใช่ไหม
ค่ะอยู่ในรถเหมือนเดิม
อืม
นอนในรถสบาย โจพายายมาแล้วโอเค
ไม่จุ
นู่น
ไปดูซิยายมีอะไรมาน่ะไปเบิ่งไป
เดี๋ยวจะไปดูลูกชิ้นก่อน
อ่ายัง
ทำไม <coughs> ทำไมพวกคุณสนุกจังเลย พวกคุณทำไมสนุกจัง
เอาเราไม่ได้มีทุกข์นะครับ
เหรอ
ครับ
นี่สนุกจริงๆนะ
เราอยู่ด้วยกันอย่างสนุกสนานแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยรอยอะไรกัดนี่
เฮ้ย
หนู
หนูเหรอหนูแท้
แล้วคนก็บอก กูแล้ว
ไปดูยายโจ้ได้อะไรมา
กระเป๋าจะขายห้าร้อยกระเป๋าเป้
สวัสดีค่ะหมอหนุ่ม
เอานี่ครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทานข้าวยังสวัสดีบ่าวหอม สวัสดีค่ะ แม่ได้อะไรมา
เอาไปซื้อของมา
ไหนดูหน่อย
โอ้ยลืม
ได้อะไรมาเยอะแยะเลย
เอ้ยไปซื้อของมา
ป๊า
เพิ่งมาถึงนี่
ขายดีจนขายเกลี้ยงจนได้ได้ได้นึ่งข้าวมาหรือยัง
ฮะ
ได้ได้ข้าวเหนียวมาหรือยัง
ได้มาแล้ว
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่นี่
กินหรือยัง
ฮะ
กินหรือยัง
ยังเลย
ได้อะไรกิน
เพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงไปซื้อของมา
อ๋อแล้วเอาเอากระติบข้าวเหนียวไปด้วยเหรอหรือว่า
ไม่ไม่ได้เอาไป
เอาวางไว้ตรงนี้
จ้า
ใส่แว่น
โอ้
ครับ
ปันไดน้อสิได้กินไฟยังไม่ได้ดังเลย
ช่องบ่อหอมซองสั้นกระบี่กระเบิดไลท์
ยังไม่ทัน
ดูบ่าวหอมนะคะดูมาจากไหนก็ไม่รู้นี่มาจากยานอวกาศ
ครับ โอ้ครับครับมาจากดาวอังคารครับไปหา
ดาวอังคารเหรอ
ไปหาซื้อยางมา
ซื้อตรงไหนจะได้ซื้อด้วย
เขาเขาก็ไปขายยางกันดาวอังคารไม่รู้เหรอ
โอ้เหรอโอ้ย
อ้าวตายแล้ว
โอ้ยไปซื้อมั่ง
ขายอยู่ประเทศไทยราคามันตกต้องไปขายดาวอังคารโน่นไปซื้ออยู่โน่น รู้ไหมฮะ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้ ทำไมคุณไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ย
โอเค
อย่าพูดยาวนะ
ไอ้ ไอ้เนี่ยเพิ่งได้สองนาทีเอง ได้สองนาทีเองแล้วจะไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ยังไม่ครบ
ทำอะไรนะครับผมช่วงนี้
มันยังไม่ครบ
ใครๆก็พากันหนีโควิด
ยังไม่ครบเลยบ่าวหอม
จะมีคนจับจะโดดเข้าหาคอเหมือนกันโคโยตี้
ยังไม่ครบสี่นาทีเลย
ฮ่าฮ่า
ครับคุณไม่กดนะครับสร้างตึกวีออสเลยสิครับ
พอดีคุณพี่สมระอยู่หน้ากล้องผมนะครับ
คุณเกิดครับหมอหนุ่มสร้างบ้าน
ผมเรียกสมระผมคนเดียวเนี่ยคนอื่นก็เจอเลย
วีออส บ้านใหญ่มาก สร้างตึกไว้ไปมามาเกาะพะงันครับผม ผมว่าทำคุณทำ
สมระอาจจะแก้โควิดได้เด้อมะระ
สองลูกครับสาธุครับสาธุครับ
ฮะ
มะระเขาว่าแก้โควิดได้อีกแล้ว
จ้าวีออสนะครับวีออสมาครับหมอ
แก้ได้หมดแล้ว
ท่าทางแต่ละคนเนี่ยโอ้โห
ดูแลช่องให้วีออสแป๊บนึงเดี๋ยววีออสมานะครับยายสมร
แต่มะระ
ชาแนลครับนี่ครับคนดังแห่งกกอกครับยายสมรชาแนลครับก็เป็นแม่คนหนึ่งของทุกๆคนนะครับเนี่ยครับแม่สมรชาแนลนะครับเนี่ยครับ สวยครับ คุณคุณแม่ตอนอายุสิบเจ็ดนี่สวยยังดาราเลยเนาะบอกให้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลยนะคะชุดมีเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกนมเป็นนมเลยนะคะ
ลูกสาวสวยด้วยเนาะเป็นยังนางแบบเหมือนดารานะลูกสาวแกเนาะ
นางแบบนางแบบกกอกของเรามาเองค่ะ
นางแบบยังชอบ
นางแบบสมอนนะคะ
ลูกสาวของแม่สมรนี่สวยนะครับเหมือนดารานะแกอยู่ต่างประเทศอยู่นะ
สวยมากค่ะ
คุณ
สวยนะคะอายุไม่น้อยนะคะนี่
วันนี้นะครับเปิดแล้วจ้าคุณสาครครับ
ค่ะ
คุณ พี เอช ยู เอ็ม นะครับเปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
เราหุ่นดี
เจ้าเพิ่งเห็นเหรอ
ถ้าใคร ถ้าใครเห็นลูกสาวยายสมรนะครับจะรู้ว่าเหมือนดาราจริงสวยจริงเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยเนาะ
ลูกสาวสวยพอลูกสาวเจ้าก็งามบ่พี่มอน
สวยจริงๆครับเพราะว่าใครใครเห็นใครดูแล้วครับ
จ้า
โอ้งามคือแม่บ่
ลูกเขาสวย
อยากดูไหมจะให้ดูครบสี่นาทีแล้วโอเค
ได้ก็ เออ